หลายหน่วยงานหลั่งไหลบริจาคของรางวัลร้านมัจฉากาชาดงานกาชาดและของดีอำเภอหัวหินครั้งที่ 24 ค่ะ วันที่ 5 กรกฎาคม 2565 เวลา 10:30 น.ที่สำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายพลกิจ พวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นางอุษา พวงวลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน พร้อมคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ร่วมรับมอบสิ่งของต่างๆ จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน โรงแรม ร้านอาหาร สถานประกอบการต่างๆ และประชาชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันนำมามอบให้ เพื่อรวมน้ำใจสู่กาชาดเพื่อนำไปร่วมจับรางวัลการออกร้านมัจฉากาชาดการกุศล ในงานกาชาดและของดีอำเภอหัวหินครั้งที่ 24 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 บริเวณลานกิจกรรม 25 ไร่หลังศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน ซอยหัวหิน 102 มีนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี นายดนัยพงศ์ศรีวัฒนกูล สมาชิกสภาเทศบาล รับมอบหมายนายนพพรวุฒิกุลเป็นตัวแทนส่งมอบตู้เย็นเป็นรางวัล นอกจากนี้ยังมีนางสาววาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายธนกิจพามณีนินนายกสโมสรไลออนหัวหิน ปีบริหาร 2564 ถึง 2565 นางทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์การเรียนรู้นาฏศิลป์เมืองหัวหิน พร้อมคณะและผู้ประกอบการร้านค้าภาครัฐและเอกชน ในเมืองหัวหินทยอยนำสิ่งของเข้ามอบอย่างต่อเนื่อง การจัดงานกาชาดและของดีอำเภอหัวหินครั้งที่ 24 นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหินกล่าวว่า เพื่อจัดหารายได้เป็นค่าใช้จ่ายในกิจการบรรเทาทุกข์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ สงเคราะห์ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ ในเขตอำเภอหัวหินและใกล้เคียง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
นะครับก็อย่างวันนี้เรามีการ วันรวมน้ำใจก็จะมีผู้ประกอบการร้านค้าภาคธุรกิจเอกชนภาคประชาชนได้นำของขวัญที่มาจับฉลาก ได้ลุ้นรางวัลกันมาร่วมกัน รวมแล้วหลายร้อยชิ้น 600-700 ชิ้นได้นะครับแล้วก็จะมีรางวัลใหญ่ที่จะเป็นทองคำที่จะใส่ไปทุกวัน แล้วมีมอเตอร์ไซค์อีก3คัน เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายไก่กองจักรยานอีกไม่ต่ำกว่า150 คัน อยากให้พวกเราได้มีส่วนร่วมสนุกแล้วก็ได้บุญกันด้วยครับเชิญชวนมาเที่ยวงานกาชาดจัดที่หลัง บลูพอร์ตนะครับหลังห้างบลูพอร์ตในพื้นที่ ด้านโล่งๆด้านหลังนะครับก็เรียนเชิญท่านใดที่ว่างนะครับได้ไปเที่ยว ชวนชิมชวนช็อปแล้วก็ ชวนสนุกสนานกัน